ชายคนหนึ่งเริ่มจากความอยากเจอผี แต่จบลงด้วยการมีลูกกว่า หนึ่งพัน ตนอยู่ในบ้าน เรื่องจริงที่ฟังดูเหลือเชื่อของผู้เลี้ยงกุมารทองระดับตำนานกำลังจะถูกเล่าให้คุณฟังณบัดนี้นะครับ สวัสดีครับ พบกับ โกสช็อคสตอรี่ เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็น สำหรับวันนี้เราจะมาขยี้ประเด็นกับเรื่อง คืนแรกก็หนีแล้ว โดยเสเอได้มาเล่าไว้ผ่านทางช่อง The Ghost Radio Official นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งมาเคยฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก และยังไม่เคยฟังคลิปต้นฉบับก็ต้องบอกว่า เนื้อหาในคลิปของเราเนี่ยจะเป็นการสรุปประเด็นสำคัญ แน่นอนครับ เราเลี่ยงไม่ได้แล้วครับที่จะต้องพูดถึงเนื้อหาในบางส่วน ดังนั้นใครที่ไม่ชอบการสปอย ก็ ให้แนะนำให้ฟังคลิปต้นฉบับตามชื่อเรื่องนี้เลยนะครับ ที่ช่อง The Ghost Radio Official แต่ถ้าใครไม่ซีเรียส อชอบฟังคร่าวๆก่อนก็ไปรับฟังกันได้เลยครับ โดยเรื่องราวคร่าวๆนะครับของเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นเหตุการณ์ลี้ลับที่เกิดขึ้นในบ้านพักราชการแห่งหนึ่งที่สัตหีบ แต่ว่ามันกลับกลายเป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจจนถึงปัจจุบัน เมื่อเพื่อนสนิทคนหนึ่งของเสเอครับได้ย้ายไปอยู่บ้านพักหลวงที่มีอดีตสุดพิสดารซ่อนอยู่ สิ่งที่ เจ้าหมีเพื่อนของเขาครับเห็นว่าเป็น เด็กวิ่งเล่นนั้นกลับเป็นกุมารทองที่พี่โดมเลี้ยงไว้เป็นระยะเวลานานและไม่เคยบอกใครจนกระทั่งได้เผยให้เสเอฟังในรายการ The Ghost Radio ว่าที่มาของกุมารนั้นเกี่ยวข้องกับการศึกษาลึกลับแล้วก็วิญญาณที่ไม่อาจลืมเลือน เรื่องราวนี้ไม่ได้จบแค่ความหวาดกลัวแต่ยังเปิดเผยถึงการตัดสินใจที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่โดมจากสายมืดมาเป็นสายธรรมด้วยเหตุการณ์ที่พลิกผันมากมาย ก็ เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับของ คืนแรกก็หนีแล้ว ต่อไปเราจะมาพูดถึงประเด็นหลักของเรานะครับนั่นก็คือเรื่องของความน่าสนใจของเรื่องนี้นะครับว่า เซเอได้มาถ่ายทอดเรื่องนี้มีความน่าสนใจอะไรกันบ้าง โดยความน่าสนใจอย่างแรกก็พูดถึงเรื่องของเหตุการณ์ที่มาของชื่อเรื่องคืนแรกก็หนีแล้วโดยความน่าสนใจหลักอย่างหนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของพี่โดมที่ชื่อเจ้าหมีซึ่งเช่าบ้านพักหลวงที่สัตหีบโดยอยู่บ้านแฝดติดกับบ้านของพี่โดมในช่วงวันหยุดยาวสามวัน พี่โดมไปต่างจังหวัดแต่เจ้าหมีอยู่บ้าน พอพี่โดมกลับมาเจ้าหมีรีบเข้าไปบอกพี่โดมว่าอย่าปล่อยให้เด็กๆในบ้านพี่โดมอยู่กันตามลำพังในตอนกลางคืน เพราะพวกเขาไม่หลับไม่นอนวิ่งเล่นกันเสียงดังจนดึกดื่นและอาจเป็นอันตราย โดยเจ้าหมีไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาเห็นและได้ยินว่าเป็นเด็กวิ่งเล่นกันนั้นน่ะแท้จริงแล้วก็คือกุมารที่พี่โดมเลี้ยงไว้ ซึ่งเรื่องนี้เจ้าหมียังไม่เคยรู้จนถึงปัจจุบัน เหตุการณ์นี้ก็สร้างความประหลาดใจให้กับเจ้าหมีและก็เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจของเรื่องราว ต่อไปความน่าสนใจข้อที่สองครับ นั่นก็คือเรื่องของ การสะสมของขลังและกุมารทองจำนวนมหาศาลของพี่โดม พี่โดมมีความสนใจเรื่องไสยเวทและก็คาถาอาคมมาตั้งแต่เด็ก หลังจากเรียนจบแล้วก็ทำงานได้ประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เขาก็ได้เริ่มเข้าสู่สายมูสาย dark อย่างจริงจัง จากการบูชากุมารทองคู่แรกที่ได้มาในราคาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท และได้รับการยืนยันว่าเป็นของจริงโดยหลวงพ่อผู้สร้าง พี่โดมได้สะสมองค์กุมารมาเรื่อยๆจนมีจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน องค์ในบ้าน แม้ปัจจุบันจะลดลงเหลือประมาณ ห้าร้อย องค์ แต่ก็ยังถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมาก เขามีการกำหนดลำดับชั้นและอาณาเขตสำหรับกุมารเหล่านั้นด้วย การสะสมในปริมาณที่มากขนาดนี้ก็เป็นจุดที่น่าทึ่งและแสดงถึงความเชื่อความชอบที่ลึกซึ้งของเขา ต่อไปความน่าสนใจข้อที่สามครับ นั่นก็คือเรื่องของคนรอบข้างพี่โดมที่สามารถพบเจอและมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งเหนือธรรมชาติได้ ในขณะที่ตัวพี่โดมเองอะไม่ค่อยเจอโดยตรง ถึงแม้ว่าพี่โดมจะสนใจเรื่องเหล่านี้มากแล้วก็ครอบครองกุมารจำนวนมากแต่ผู้ที่มักจะเจอเหตุการณ์ประหลาดหรือได้ยินเสียงเด็กกลับเป็นแม่บ้านลูกชายคนเล็กหรือน้องดอมญาติผู้ใหญ่ที่มาช่วยเลี้ยงหลานและแม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตัวพี่โดมเองอะแทบจะไม่เคยเจอด้วยตนเองซึ่งหมอผีคนหนึ่งเคยบอกเขาว่าไม่มีผีคนไหนกล้าเข้าใกล้เขาในระยะหัตถบาทเพราะเขามีบารมีความแตกต่างนี้สร้างความน่าสนใจว่าเหตุใดคนที่สะสมและบูชาจำนวนมากกลับไม่ค่อยมีประสบการณ์โดยตรงเท่าคนอื่นนะ ต่อไปประเด็นความน่าสนใจข้อต่อไปครับก็พูดถึงเรื่องของประสบการณ์และก็สัมผัสพิเศษของลูกชายคนเล็กหรือน้องดอม น้องดอมลูกชายคนเล็กของพี่โดมมีเซนส์และสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ เขาสามารถได้ยินเสียงและก็เห็นกุมารวิ่งเล่นแม้กระทั่งสามารถแยกแยะและตั้งชื่อให้กุมารแต่ละองค์ในแบบของตัวเองซึ่งต่างจากชื่อที่พี่โดมตั้งให้ เหตุการณ์ที่พีคที่สุดก็คือน้องดอมกลัวและร้องไห้กลางดึกโดยเห็นสัมภเวสีผู้หญิงแก่ใส่เสื้อสีแดงที่เกาะมากับแม่บ้านคนหนึ่งสัมภเวสีตนนั้นไม่สามารถสื่อสารกับพี่โดมได้จึงสื่อผ่านน้องดอมเพื่อขอส่วนบุญความสามารถของน้องดอมตอนนี้ทำให้คนในครอบครัวเริ่มรู้และเชื่อในสิ่งที่เขาสัมผัสได้นะ ต่อไปความน่าสนใจข้อที่สุดท้ายครับข้อห้า นั่นก็คือเรื่องของเหตุการณ์ที่แสดงถึงพลังการรับรู้ของสิ่งเหนือธรรมชาติในบ้านพี่โดม มีเหตุการณ์หลายอย่างที่บ่งบอกว่ากุมารและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านพี่โดมมีตัวตนและพลังเช่นรอยเท้าเด็กและก็รอยนิ้วมือจากขี้ธูปที่พื้นและก็ผนังห้องทำงาน ที่มันปรากฏขึ้นเพื่อกระตุ้นให้แม่บ้านทำความสะอาดห้องที่รกหรือเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตามด่านเห็นเหมือนมีเด็กนั่งอยู่ในรถกับพี่โดมทั้งที่เขาขับรถไปคนเดียวนอกจากนี้ก็ยังมีเหตุการณ์ที่แม่บ้านคนใหม่หนีไปในคืนแรกที่มาอยู่เพราะเห็นเทพผู้หญิงหรือพระศรีแสลงแงงนะครับ <laughs> ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ในบ่อปลาคาร์ฟและก้มลงมามองซึ่งภายหลังทราบว่าแม่บ้านคนนี้มีประวัติไม่ดีและอาจมีเจตนาที่ไม่ดีเหตุการณ์เหล่านี้แสดงเห็นว่าสิ่งเหนือธรรมชาติเหล่านี้ไม่ได้อยู่นิ่งๆแต่ก็มีการแสดงออกมาตอบสนองต่อผู้คนในบ้านได้เรื่องราวนี้ก็เป็นการผสมผสานระหว่างความเชื่อความศรัทธาและประสบการณ์ส่วนตัวซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนั่นเอง ต่อไปเราจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญของเรื่องนี้นะครับว่า เราได้แง่คิดสำคัญอะไรบ้างที่เราได้ฟังมานะครับโดยเราขมวดสั้นๆมาให้ นะครับได้ห้าข้อด้วยกันเนาะ โดยประเด็นแรกนะครับเรื่องในเรื่องของแง่คิดนะครับคือเรื่องนี้ให้แง่คิดว่าของขลังเนี่ยต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ การบูชากุมารหรือของเหนือธรรมชาติควรทำด้วยความรู้และดูแลอย่างเหมาะสมมิฉะนั้นอาจเกิดผลเสียแทนที่จะเป็นผลดีได้นะครับ ต่อไป แง่คิดอย่างที่สองนั่นก็คือเรื่องของสิ่งลี้ลับก็ส่งผลต่อคนรอบข้าง แม้ว่าเจ้าของจะศรัทธาแต่ผู้ร่วมบ้านหรือเพื่อนบ้าน ก็อาจได้รับผลกระทบโดยไม่ตั้งใจเช่นการเห็นหรือได้ยินสิ่งแปลกประหลาด ต่อไป ประเด็นที่สามนั่นคือเรื่องของเจตนาแฝงการกระตุ้นสิ่งลี้ลับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านอาจตอบสนองต่อคนที่เข้ามาด้วยเจตนาที่ไม่ดีเช่นแม่บ้านที่มีประวัติไม่โปร่งใสเจอเหตุการณ์ประหลาดในคืนแรกนะครับ ต่อไปประเด็นข้อต่อไปนั่นก็คือเรื่องของสิ่งลี้ลับมีหลายรูปแบบแล้วก็พฤติกรรมต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งกุมารเทพผู้ปกครองหรือสัมภเวสีต่างมีลักษณะมีแรงจูงใจและการแสดงออกที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ประเด็นข้อสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของสัมผัสพิเศษอาจเกิดแค่ช่วงหนึ่งในชีวิต อย่างลูกชายของพี่โดมที่เคยเห็นสิ่งลี้ลับเมื่อเด็กแต่เมื่อโตนั้นกลับไม่รับรู้อีกอาจเป็นภาวะชั่วคราวในวัยเยาว์นั่นเอง ก็จบไปแล้วสำหรับการขยี้ประเด็นกับเรื่องคืนแรกก็หนีแล้วโดยเสเอนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังมาจนถึงช่วงนี้ทุกอย่างคือแรงใจจริงๆนะครับที่ให้กำลังใจเรามาขอขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ